ร่วมแสดงความเสียใจ ดีเจโก สุดอาลัยกับการจากไปอย่างกระทันหันของดีเจโกตริน ที่จบชีวิตในวัย 33 ปี หลังจากพลัดตกตึกโรงแรม ซึ่งขณะนี้อยู่ในระหว่างการชันสูตรเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัด ท่ามกลางบรรดาเพื่อนคนสนิทในวงการบันเทิง หลังจากทราบข่าวการโพสต์ไว้อาลัยและแสดงความเสียใจกับครอบครัวดีเจโก ต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันเป็นจำนวนมาก อาทิเช่น ดีเจพี่อ้อย นภาพร พี่ใหญ่ในวงการวิทยุ ที่ได้โพสต์รูปคู่น้องผู้ล่วงลับเมื่อครั้งถ่ายรูปคู่กัน พร้อมได้เขียนแคปชั่นอย่างสุดซึ้ง รู้ว่าพี่ฟังโกทุกวัน ไม่ได้ฟังเพราะเช็คงาน แต่ฟังเพราะน้องคือความสุขในช่วงรถติดตอนเช้าๆ โกพูดเสมอว่าไม่มีพี่อ้อยก็ไม่มีผมในวันนี้ ไม่จริงเลย เพราะโกเป็นดีเจที่ทำให้คนฟังมีความสุขแบบนี้ น้องถึงได้เป็นดีเจโกที่คนรักมากมาย เมื่อวานผู้ฟังยังได้ล้อขำๆ ว่าไม่มีดูโอโกอ้อยบ้างเหรอ เอาภาพคู่มาให้ ว่าทำงานร่วมกับน้องอยู่หลายครั้ง และชื่นชมเสมอว่าโกเก่งมาก ไม่นึกว่าพี่จะไม่ได้ฟังเสียงน้องอีก เสียใจที่สุด ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวน้องอีกครั้ง และยังมีดีเจต้นหอม ศกุนตรา ดีเจเป้วิศวะ ดีเจดาด้า วรินดา ที่ทุกคนนั้นตกใจและเสียใจอย่างสุดซึ้งกับการจากไปของดีเจโก หนึ่งในครอบครัวของเอไทม์ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวน้อง หลับให้สบายนะโก รวมทั้งดีเจอั๋น ภูวนาถ ผู้ฝากให้ดีเจโกนั้นมาจัดรายการแทน พร้อมได้เขียนว่าขอบคุณที่โกมาจัดรายการแทนพี่อั๋นจนวันสุดท้ายจริงๆ น้องทำตามสัญญา นอกจากนี้ก็ยังมีดีเจมะตูม ดีเจพุฒ ดีเจดาว ดีเจอาร์ต ดีเจเชาเชา ชวลิต ดีเจอ๋อง และดีเจเจิม และท่านอื่นๆ อีก ที่ขอแสดงความเสียใจกับดีเจโกมา ณ ที่นี้ด้วย สุดอาลัย ดีเจโกคือความทรงจำที่ดีตลอดไป